อุ้ยจะมาคืนดีดูโออะแซมมาตินโคตรเยอะ
เขาไปกับใครหรอเขาไปกับใครหรอทุกคนมินิเกมเมอร์อยากรู้
อืมธรรมดา
แต่พี่ต้องไปเก็บดูโอนะ
อุ้ยเก็บกับใครหรอ
อืม
กูไม่เล่นแล้ว
เก็บดูโอกับใครหรอนะคง
<laughs> ไปกินข้าวกันฮัลโหลทุกคนไปกินข้าวฮัลโหล
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวอ่ะจริงๆก็กินตอนเล่นก็ได้อ่ะแต่
เอาเรือ
ยายคงยายคงไปเก็บดูโอกับใครหรอ
แบบมีคนแบบทิ้งอ่ะนะ
ไอ
ทำไมมันพูดช้าจังเลยอ่ะทำไมมันอยู่ในซอกฟันน่ะไอ้กุ้งไปเก็บไอ้
เออ
ไอสัน
ดูโอกับใครหรอ
ไข่
ทำไมเวลาออกเสียงมันต้องสอดแทรกฟันออกมาอย่างเงี้ยทำไมหรอ
แม่มีใครอีกอะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้นหรอมันมีเรื่องเล่าอะไรไหนเล่าซิบี
you know
ไก่มาได้มา
คุงอีคุง
ไม่มีอะไรแล้วพวกมันก็ปั่นอะไรเงี้ยนะทำให้มีประเด็นไง
ข้าไม่เชื่อข้าไม่เชื่อเองข้าเชื่อน้องข้า
เอ้ ย
เป็นอะไรกันเนี่ย เป็นอะไรกันเนี่ย
แล้วก็บ่นว่าคนขาดคนขาด
ค่ะถามเลยว่าไปเล่นดูโอเฉยเลย
อ่านสาว
ไอบีไอ
เออ เอาไปคนก็มาเล่นดู
ผมไม่ได้ละ